ตั้งแต่ปีสอง ศูนย์หนึ่งแปดพี่ฝันถึงสถานที่แห่งเนี้ยในฝันนะเหมือนสื่อว่าให้ไปที่ปราจีนบุรีแล้วคือเขาให้ไปเหมือนกับเดินไป สถานที่ที่หนึ่งพอเดินไปถึงอะมันจะเป็นเหมือนเป็นอ่างน้ำใหญ่ๆอะเหมือนเป็น บ่ออะไรดีกว่าบ่อใหญ่ๆเลยแล้วในฝันน่ะเขาให้พี่เดินลุยน้ำเข้าไปแต่ไม่ใช่พี่คนเดียวนะคนอื่นด้วยแต่ด้วยความพี่อะเห็นว่าแบบบ่อมันก็ประมาณลึกประมาณเนี้ยเหมือนเหมือนสะดือเลยพี่ก็เลยคิดว่าไม่ลงดีกว่าเพราะถ้าลงไปก็เปียกใช่ไหม ทันใดนั้นปุ๊บ ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักแล้วก็เปียก พี่ก็เลยแบบอ่ะถ้าเปียกเราก็ก็เดินก็ได้พอเดินเข้าไปปุ๊บเหมือนแต่ละคนก็เดินไปไปที่ที่ของตัวเองอ่ะ พอพี่เดินไปปุ๊บพี่ไปเห็น แบบนี้เลย เป็น พญานาคปรกเออพูดงี้ดีกว่า แต่ในฝันน่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งนอน นอนอยู่ตรงเขาเรียกอะไรอ่ะ หน้าตักไหมหรืออะไรที่ขดๆอยู่อ่ะตรงข้างหน้า พี่รู้ปุ๊บพี่ก็ เหมือนตื่นขึ้นมาในวันนั้นในในเช้าวันนั้นก็ฝนตกจริงเหมือนมันต่อเนื่องเนาะจากที่เราฝันน่ะก็หาเลยค้นจาก Google ก็ไม่เจออ้าวมีแต่กระบินไม่มีพญานาคราชที่ปราจีนก็เลยไปเปิดแมปเปิดแมปก็เลยรู้ว่าเขียนว่าพญานาคปรกปราจีนบุรีก็ขึ้นวัดหว้าเอนมาเลยซึ่งก็ไม่เคยมาในมาก่อนในชีวิตนะ